เป็นอาหารปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นมีเสียงปรุง เรื่องกันนะถ้าเรื่องเป็นเรื่องหลักๆเป็นเรื่องที่ดีๆที่เราคิดขึ้นมาเนี่ย คิดแป๊บเดียวก็หยุดนะ แต่พอเราไปปรุงเป็นเรื่องเป็นราวรักบ้างชังบ้างมันเป็นเรื่องเป็นราวไปเรื่อยๆเหมือนเสียงเพลง อันนี้คือการปรุง แต่เรื่องที่เป็นกุศลหรือเรื่องที่เป็นธรรมะนะคิดได้ไม่ยาว เหมือนข้าวกินได้ไม่นานเดี๋ยวก็อิ่ม แต่ถ้ากินกลับเนี่ยกินเท่าไรเท่าไรก็ไม่อิ่มเพราะว่ามันอร่อยนะ นี่โดยธรรมชาติเขาเรียกอายตนะ ทางลิ้นมันเหมือนกันทานข้าวก็อิ่ม โดยที่ไม่ต้องปรุงนะ แต่ถ้ามีกับมันก็ได้อร่อยด้วย ได้อิ่มด้วยและได้เกินด้วยนะเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดจากการปรุง กิเลสเหมือนกันนะเฉพาะคิดแต่เรื่องที่ดีๆคิดแต่เรื่องเป็นที่จะต้องทำเรื่องธรรมะเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์อ่ะเพราะมันข้าวทานเท่าไหร่ก็ไม่ป่วยหรอก ไม่มีโรคแต่พออาหารต่างๆเนี่ยมันปรุง มีเรื่องราวต่างๆที่จับปรุงเข้าไปเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างที่มันดีบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องสนุกสนานเรื่องปรุงแต่งเป็นเรื่องสนุกเหมือนกับข้าวนะ ลักษณะเดียวกันการปรุงคือหมายความว่าใส่นู่นใส่นี่เข้าไปหลายๆอย่าง แต่ว่าอย่างเนื้อเพลงเนี่ยก็เป็นธรรมะอย่างเดียวนะ แต่ถ้าไม่มีดนตรีนี่มันข้าวถ้ามีดนตรีเข้าไปมันกลับ ก็จะมีรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็ม แต่เฉพาะเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อล้วนๆหรือข้าวล้วนๆแต่พอเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มเข้าไปก็คือดนตรี ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เหมือนกัน ที่เราส่วนใหญ่แล้วก็ไปหลงปรุงเพราะว่าเครื่องปรุงคือดนตรีมัน อันนี้ แม้แต่ดนตรีเองถ้าร้องแต่เพลงล้วนๆไม่มีดนตรีก็ไม่น่าฟังใช่ไหม มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรา ให้เราเรียนธรรมะได้ว่าการปรุงนั่นเองเป็นตัวเหตุเกิดทุกข์แต่ตัวไม่ปรุง มันก็จะ เป็นตัวแก้ความทุกข์นะ ตัวหิว ข้าวเนี่ยกินเพื่อหายหิว หิวหายหิวแล้วก็ไม่อยาก แต่กับข้าวเนี่ย กินแล้ว นอกจากหายหิวแล้วมันจะกินด้วยความอยากด้วย ความทุกข์ก็เกิดจากตรงนั้น เพราะนั้นทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็ทั้งที่ส่วนที่เป็น สาระและส่วนที่เป็นปรุงแต่ง แต่ส่วนใหญ่เราไปติดในส่วนที่เป็นปรุงแต่งนะแต่ส่วนที่สาระ เราก็ไม่ค่อยติดนะจะออกมาเป็นความสนุกสนานความเพลิดเพลิน การกระทำนี่ก็มันเป็นสาระแต่รู้สึกตัวนะ แต่พอมีความคิดมีความพอใจไม่พอใจขึ้นมาปั๊บมันก็จะเพลินในความพอใจไม่พอใจ ตัวนั้นจะเป็นตัวสังขาร แต่จิตที่อยู่ตัวที่เป็นสาระนี่ก็อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวต้องหาเรื่องมาปรุง ทานข้าวเหมือนกันทานที่เป็นข้าวแท้ๆได้กินทานได้ไม่นานเดี๋ยวก็อิ่ม แต่พอมีปรุงเปรี้ยวหวานมันเค็มขึ้นมาก็ทานได้เยอะนะ ทานได้มาก เพราะฉะนั้นความทุกข์จึงเกิดจากการปรุงแต่งนั่นเองถ้าเราไม่ปรุงแต่งทุกข์ก็ไม่เกิดนะ ร่างกายก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราปรุงแต่ง มากเท่าไหร่ก็ทุกข์เท่านั้นถ้าเราไม่ปรุงแต่งก็ไม่ทุกข์ ในช่วงบ่ายวันนี้